สวัสดีจ้าวันนี้เราจะมาดูวิธีแพ็คเคียวต่อด้ามกันนะคะ ตัวนี้ ตอนนี้ 1 ด้าม 290 บาทนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นจะซื้อ 2 แถม 1 ในราคา 580 บาทเท่านั้นค่ะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ตัวนี้พร้อมส่งมากเลยจ้า นี่ค่ะ จะใส่กล่องให้ลูกค้าไปแบบนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสั่ง 3 ด้ามก็จะได้ 3 ด้ามไปเลยนะคะ แต่ด้ามทางร้านไม่ได้แถมให้นะคะ ลูกค้าต้องไปหาเอาเองจ้า นี่ค่ะ พร้อมส่งเลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวกันค่ะ นี่ ตัดตอกล้วยนะคะ ตัดแต่งกิ่งกล้วยนะคะ ตัวนี้เป็นงานเบาอะค่ะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงทุกท่านเลยนะคะ หรือจะเป็นตัดไม้นะคะ ตัวนี้จะเป็นต้นคูนค่ะ ตัวนี้จะเป็นไม้แข็งนะคะ สามารถตัดได้สบายเลยจ้า ไม่ต้องออกแรงมากค่ะ หรือจะเป็นตัดไผ่นะคะ ตัวนี้ ยังคมเหมือนเดิมค่ะ สบายมากเลยค่ะ ทางร้านรับคมให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาดู นี่จ้า ไม่มีบิ่นนะคะลูกค้า ขอบคุณค่ะ